สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AUTOSMARTPHONE วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนที่เรียกได้ว่า ตำนานกลับมาเกิดใหม่ กับ Nokia Lumia 200 ห้าG สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสมผสานดีไซน์สุดคลาสสิกกับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด ดีไซน์ and วัสดุกลิ่นอาย Lumia ดั้งเดิม อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ ดีไซน์ ครับ Nokia Lumia 200 ห้าG ยังคงเอกลักษณ์ของตระกูล Lumia เอาไว้ได้อย่างเต็มที่ทั้งสีสันที่สดใสตัวเครื่องทรงสี่เหลี่ยมขอบมนและโลโก้โนเกียที่โดดเด่นสะดุดตาตัวเครื่องผลิตจากโพลีคาร์บอเนตคุณภาพสูง แข็งแรงแต่เบาพกพาง่าย และมีให้เลือกหลากหลายสีเช่น Cyan Yellow Black และ White เหมาะกับสายแฟชั่นแน่นอน ขีดขีดขีด หน้าจอ AMOLED หกจุดสี่ คมชัดสีสด หน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วแบบ AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี บวกพร้อม Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ คือความลื่นไหลที่รู้สึกได้ทุกสัมผัส สีสันจัดจ้านคอนทราสต์ดีเหมาะมากสำหรับดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนฟีดโซเชียลต่างๆ ขีดขีดขีด ชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด Gen สาม แรงพอตัวประหยัดพลังงาน Nokia Lumia 200 ห้าG มาพร้อมชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด Gen สาม ที่ประสิทธิภาพดีเยี่ยมไม่ว่าจะใช้งานทั่วไปหรือเล่นเกมกราฟิกระดับกลางถึงสูงก็เอาอยู่สบายๆ แรมขนาด แปดกิกะไบต์ และรอม สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ แบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ทำให้โหลดแอปไวเปิดเครื่องเร็วไม่มีสะดุดแน่นอน ขีดขีดขีด กล้อง ZEISS หกสิบสี่ เอ็ม พี ความคลาสสิกที่ถ่ายสวยสุดๆ เรื่องกล้องโนเกียก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังมาพร้อมกล้องหลัก หกสิบสี่ เอ็ม พี จาก ZEISS ที่ถ่ายภาพได้สวยคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน มีระบบกันสั่น โอ ไอ เอส และ เอ ไอ Scene Detection ที่ช่วยให้ทุกภาพออกมาดูดีแบบมือโปร กล้อง Ultra Wide แปด เอ็ม พี และกล้องแมคโคร สอง เอ็ม พี เสริมประสบการณ์การถ่ายภาพให้ครบทุกมุมมอง ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง เอ็ม พี ก็ถ่ายเซลฟี่ได้เนียนๆพร้อมฟีเจอร์ Beauty Mode และ เอช ดี อาร์ บวกที่ถูกใจสายโซเชียลแน่นอน ขีดขีดขีด แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมแปร์ชั่วโมง บวกชาร์จไว สี่สิบห้า ดับเบิลยู แบตอึดใช้งานได้ทั้งวันแถมรองรับการชาร์จไว สี่สิบห้า ดับเบิลยู ที่ชาร์จจาก ศูนย์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาไม่ถึง สามสิบห้า นาที นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จไร้สาย สิบห้า ดับเบิลยู ด้วยนะครับ เหมาะกับคนยุคใหม่ที่ต้องการความเร็วและสะดวกสบาย ขีดขีดขีด ห้าจี Dual SIM บวกระบบเสียง OZO Audio แน่นอนว่าในยุค สองพันยี่สิบห้า การรองรับ ห้าจี ต้องมีซึ่ง Lumia 200 ห้าG ก็รองรับ ห้าจี แบบ Dual SIM เต็มรูปแบบพร้อมระบบเสียง OZO Audio แบบ สามร้อยหกสิบ องศาให้ประสบการณ์รับชมคอนเทนต์หรือการประชุมผ่านมือถือที่สมจริงระดับโรงภาพยนตร์เลยครับ ขีดขีดขีด ระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ บวก Nokia ยู ไอ แม้จะชื่อว่า Lumia แต่ตอนนี้ Nokia เปลี่ยนมาใช้ Android อย่างเต็มตัวโดย Lumia 200 ห้าG มาพร้อม Android สิบสี่ ที่ลื่นไหลเสถียรและ Nokia ยู ไอ ที่สะอาดใช้งานง่ายไม่มีแอปขยะติดเครื่องเหมือนหลายแบรนด์ในตลาด ขีดขีดขีด ฟีเจอร์เสริมครบ เอ็น เอฟ ซี Bluetooth ห้าจุดสาม ลำโพงคู่ แน่นอนว่าโนเกียจัดเต็มมาให้แบบไม่กักทั้ง เอ็น เอฟ ซี สำหรับใช้งานจ่ายเงินไร้สัมผัสบลูทูธ ห้าจุดสาม สำหรับเสียงไร้สายคุณภาพสูงลำโพงคู่สเตอริโอและพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร สำหรับคนรักเสียงคุณภาพ ขีดขีดขีด ราคาเปิดตัว คาดการณ์ ราคาที่เปิดตัวในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นแรม รอมที่เลือกถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับแบรนด์ระดับตำนาน พร้อมสเปคจัดเต็มขนาดนี้ ขีดขีดขีด สรุปนี่คือ Lumia ที่เรารอคอย จุดเด่น ดีไซน์คลาสสิกแบบ Lumia หน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กล้อง ZEISS ถ่ายสวย รองรับ ห้าจี และชาร์จไว ระบบ Android สิบสี่ ลื่นไหลไม่มีโฆษณา จุดสังเกต ไม่กันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ไม่มีเลนส์เทเลโฟโต้ ขีดขีดขีด คำตัดสินจาก AUTOSMARTPHONE สำหรับใครที่คิดถึง Nokia Lumia และอยากได้สมาร์ทโฟนที่ไม่เหมือนใคร Lumia สองร้อย ห้าจี สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่น่าสนใจมากในช่วงราคาหมื่นต้นๆได้ทั้งกล้องดีหน้าจอสวยดีไซน์โดดเด่นและประสบการณ์ใช้งานที่ครบครัน อย่าลืม ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AUTOSMARTPHONE เพื่อไม่พลาดมือถือใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้คุณดูก่อนใคร